สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mew no Himitsu Channel นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับโปเกมอน ที ซี จี Pocket นะครับ ก็ deck ที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็น deck แมวฮูกนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็น deck แมวตัวที่เราเคยเล่นไปแล้วนะครับ ก็คือ Meowscarada นะครับสอง Energy ตี หกสิบ แล้วก็ถ้าอีกฝั่งเนี่ยเป็นโปเกมอน อี เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะตีเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดสิบ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ ทีนี้การ์ดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็น นี่เลย Decidueye นะครับ หรือว่า Juniper Juniper เนี่ย ก็มี ท่าโจมตีให้เลือกสองท่านะครับ ก็คือสอง Energy ตี แปดสิบ นะครับ ก็คือตีข้างหน้าเนาะ แล้วก็สอง Energy ตี หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย เนี่ย เลือกตรงไหนก็ได้ที่โดน damage อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแมวเราเนี่ยตีทีเดียวไม่ตาย เราก็เอา Decidueye เนี่ยมาซ้ำได้นะครับ เพราะฉะนั้น พวกแบบหนี อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะ เอาไม่อยู่นะครับ ทีนี้การ์ดเทรนเนอร์นะครับ หลักๆเนี่ยจะมี Rare Candy นะครับ อันนี้ก็ต้องใส่สองใบเนาะ เพราะว่าเป็นการ์ดสำคัญในการ Evo เป็นร่างสามให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็จะมีเคฟนะครับ ผมใส่มาแค่ใบเดียวเนาะนะครับ จริงๆจะใส่มากกว่าหนึ่งใบก็ได้นะครับ ก็ การ์ด heal จะมีเอริกะสองใบ นะครับ แล้วก็จะมี ลิลลี่หนึ่งใบนะครับ เพราะว่าจริงๆ deck เราเนี่ยมี space ไม่พอนะครับ ที่จะใส่ลิลลี่สองใบเอริกะสองใบนะครับ ผมก็เลยใส่มาเป็น เอริกะสองลิลลี่หนึ่งนะครับ แต่ว่าก็จะสลับได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเอริกะหนึ่งลิลลี่สองก็ได้นะครับ อีกใบหนึ่งที่เป็นตามสถานการณ์ก็คือ Red Card นะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้ deck ร่างที่เป็นร่างสามที่ใช้ Rare Candy เนี่ยเยอะนะครับ แล้ว การ์ดในมือเขาจะเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ Red Card เนี่ยทำการ disrupt นะครับ ทีนี้ก็แล้วแต่นะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ยก็อาจจะไปใส่เคฟเพิ่ม ไปใส่ลิลลี่เพิ่มก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คนใช้นะครับ คือผมคิดว่าคือ deck เราก็เป็นร่างสามด้วยใช่ไหมครับ แล้วกว่าที่เราจะ evo ได้เนี่ย ถ้าเกิดเราทำให้เขาช้ากว่าเรานะครับ คือถ้าเกิดอีกฝั่งเป็นร่างสามเหมือนกัน แล้วเขา evo ได้ช้ากว่าเราเนี่ย เราก็จะได้เปรียบนะครับ ผมก็เลยใส่มาถึงสองใบด้วยกัน นะครับ อันนี้คือ turn ที่หนึ่งก็ใช้ได้เลยนะครับเขามีสี่ใบในมือแล้วก็ใช้ไปเลย นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ การเล่นเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า โอเค เรามา เจอคนแรกเราเริ่มก่อนนะครับ เขาเป็น deck ต่อสู้ อืม deck ต่อสู้นี้ ต้องดูว่าต่อสู้แบบไหน ถ้าต่อสู้แบบอู้ยกีโบ แต่ว่ากีโบแพ้แพ้พืชนะ เพียงแต่ว่าเราเริ่มก่อน อ่า เรามี red card เพราะฉะนั้นเราก็เปิดด้วย Research อู้แทบจะไม่มีอะไรเลย ยังไงเราก็ต้องใส่เคฟไว้ก่อน และเราก็จะต้อง rest card ครับ เขามีสี่ใบในมือ ยังไงเราก็ต้อง rest card ทำให้เขาเหลือสามใบในมือนะครับ คือมันก็จะมีบางคนที่แบบไม่ยอมส่งโปเกมอนมาทุกตัวอะไรเงี้ยตอนแรก เราก็จะ punish ไปบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรเลย จริงๆแล้วเนี่ย เรามีการ์ดฮิวครบทุกใบครับ โอ้ แต่ว่าเขาก็ถือว่าดวงดีอยู่นะ ได้บอลใช่ไหม ได้กีเบิลอีกหนึ่งตัว อ่า โอเค มีอะไรมาช่วยนิดนึง ปิริกาติโต้ แต่เราว่าเรายังไม่มี เรายังไม่มีนั่นน่ะ อะไรเลยอ่ะ ได้ไปก่อน ได้ตัวหน้านี่แหละนะครับ ไม่คิดอะไรมาก อุ้ย สามสิบเลย เพราะว่าเขาแพ้ธาตุนะครับ ทีนี้เราจะยังไงต่อ เขาจะมีลูกอมแล้วเปลี่ยนร่างเลยไหม ถ้ามีก็โหดไปนิด โหดเกิน โหดเกินไปแล้ว โหดเกินไปไหม โอ้ไม่ให้เราได้แบบว่าตั้งตัวเลยเหรอ ขอตั้งตัวหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ เราไม่มีเรคันดี้เลยครับ แล้วยังไงล่ะนี่ คือ อืม เราจะเสียพลังงานฟรีอะยังไงแล้วอะ ยังไงต้องตีอะยังไงก็ต้องตี หนีไม่ได้ หนีก็คือเสียพลังงานฟรี ทีนี้เราจะชนะได้ก็ต่อเมื่อเราจั่วได้ Rare Candy โห เขา perfect hand คือเขาใช้การ์ดหมดมือไง คือแบบ perfect เกิน perfect เกินไปแล้ว เนี่ยเราต้องจั่วให้ได้ Rare Candy ถ้าจั่วไม่ได้ Rare Candy ก็คือจบ โอ้ เราก็ต้องใช้สอง energy เหรอ โอ้ ก็ต้องแบบนี้ คือแบบ แล้วจั่วการ์ดก็คือครบแล้วนะ ใช่ไหม เรามีอันนี้สองมีหนึ่งครบละเออ ทีเนี้ยเราเหลือแมวตัวเดียวแล้วแหละ แมวตัวเดียวต้องอยู่รอดทุกตา จะไหวไหมเนี่ย คือเราโดนหนึ่งร้อยเราฮิวเท่าไหร่ ห้าสิบเหลือเก้าสิบไม่พออ่ะ แต่ว่าเขาไม่เขาเขาเขาแบบ top deck แล้วอ่ะเขาแบบ top deck หมดแล้วอ่ะ มา คือเราฮิวสองครั้งอ่ะ เท่ากับเขาตีหนึ่งที มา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  ตีมาตีมาตีมา คือเรามีโปเกมอนแค่สามตัวนะครับอันนี้คือตัวสุดท้ายละ ถ้าตายก็คือจบ อ่าเอริกาไป เนี่ยได้ใช้ละจั่วมาตั้งแต่ต้นเกม อ่ะ เขาจะชนะได้ก็ต่อเมื่อ ในมือเขามีแรมพาโนส แล้วก็ลูกอม ดูซิว่าเขาจะ perfect hand ไหมในในมีอยู่สิบใบในกองอ่ะ เขาจะ perfect hand ไหมสิบใบในกองของเขา ไม่น่ามีนะผมดูแล้วไม่น่ามี นิ่งๆอย่างนี้คือไม่มีแล้ว อ่ะเรียบร้อยจบครับ จบแล้วสบายๆครับ ก็ไม่สบายนะ <laughs> เหลือตัวสุดท้ายเด็ก เหลือตัวสุดท้าย เรียบร้อย อ่ะไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อ่าเราได้เริ่มที่หลังนะครับ เริ่มที่หลังก็ดีเหมือนกันนะ เราก็จะได้แปะ energy ก่อนนะครับ โอ้อันนี้ลำบากนิดนึง แต่ว่าเราก็การันตีได้แมวเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าอีกฝั่งเขาจะมีมาหรือมี red card ตาแรกหรือเปล่า แต่ว่าถ้าเป็น deck น้ำเนี่ยไม่น่าจะมีนะ เอาน่าจะเป็นกบกับโอริโคริโอใช่ไหม ซึ่งเราต้องการ red card ให้เขาได้กบ ถ้าเขาได้กบ เราลำบาก โอ้มีไอ้ตัวนี้เหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย อ่าโอเค เอาแมวมาก่อนตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะได้อีโวเร็วเนี่ยไม่ค่อยมีแล้วแหละ อ่ะ เราก็ตีเลย แต่ว่าเราจะตีใครอ่ะ เราจะตีไหม เขาไม่น่าจะตีได้นะตอนนี้ จะตีใครอ่ะ ตีกบแล้วกัน ไม่รู้จะตีอะไรก็ตีกบไป นะครับ ไม่มีตัวอะไรให้ตีแล้วก็ตีกบ คือถ้าเราจั่วได้จูไนเปอร์นี่คือ perfect มากเลยนะ จริงๆดูท่าแล้วเขาไม่น่าจะเปลี่ยนร่างได้ไวอ่ะ เนี่ย ถ้าเขาสลับอย่างนี้แปลว่าเขายังไม่พร้อมอ่ะ อู้ ได้เมลครบแล้วอะ แต่เราอยากจะได้ จูไนเปอร์ด้วยอ่ะ ยังไงดีอ่ะ ก็ยังก็ใช้ Rare Candy หนึ่งอัน อืม คือเราจะสู้ระยะยาวหรือว่าจะสู้ระยะสั้น ถ้าสู้ระยะยาวเราถอย อืม แล้วก็ Cry for Help โอเค คือแมวเราตีหกสิบ โอ้ อันนี้ก็มาแบบ อ้าว แต่ว่าเราก็ได้ครบเลยนี่หว่า มีเคฟอ่ะ เราจะต้องใส่กับตัวไหน ดีกว่า ใส่กับตัวนี้ดีกว่าเนาะ เรายังไม่รีบ ถูกไหม ไม่ มีเคฟตัวนี้อ่ะ เขาจะมี red card ไหมอ่ะ อันนี้เราหมดกองแล้วปะ อ๋อ ยังเหลืออีกหนึ่งใบใช่ไหม ยังเหลือโฟลากาโต้อีกหนึ่งใบ เราจะเปลี่ยนกบได้ยัง ว่าแต่ red card เราไปไหนหมดอะ red card เราไปไหนหมด ขอ red card บ้างสิ ปล่อยให้เขาใช้ red card ได้คนเดียวไม่ได้ เราต้องการใช้ red card บ้าง เขาก็คิดหนักละ คือตัวนี้มันตีแนวหลังได้ไง แล้วกบเขาลดไปสิบไง แล้วก็ใช้ท่าสองเนี่ยตีกบไปก่อน ทำให้กบเขาเหลือตัวเดียว ใช่ไหม แล้วก็ค่อยตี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 ไป คืออันเนี้ยเลือดสองร้อยอ่ะ เขาต้องตีกี่ที เขาตีแปดสิบ ต้องตีสามทีใช่ไหม เขาคิดหนักแล้วครับ แสดงว่าเขาเปลี่ยนร่างไม่ได้ โอ้โหไอโอโนะ โอ้ อ้าว ไอโอโนะมาดีกว่าเดิม ไอโอโนะมาดีกว่าเดิมครับ กลายเป็นว่าเราได้ฮิวสองใบ โอ้สบายแล้วครับสบายแล้วสบาย อ่ะเปลี่ยนเลย นี่ให้ดูว่าเขาแบบรีมือมาดีมาก แล้วก็นี่เลยครับ Professor มาเลย โอ้โหเนี่ยเรามีการ์ดฮิวครบแล้ว แมวไม่ต้องแล้วเอานกฮูกนี่แหละ Just the pain นี่ เอากบไปก่อนตัวนึง มา แต่ว่าเราเราต้องเราต้องคำนวณดีๆนะ เพราะว่ากบเปลี่ยนร่างปุ๊บเนี่ยตีแปดสิบ แต่ว่าเราตีอีกสองตาถูกไหมเราตีประมาณสองตา อืมอือหือ Rocky Helmet จ๋าเลย ยี่สิบอ่ะ เราอุ้ย Red Card ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ก่อนนะ งั้นเราตีไปเลือดเหลือร้อยหกสิบ ลดอีกห้าสิบเหลือร้อยสิบอ่ะรอด มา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  ถ้าเขาเอากบมาแล้วก็ถอยแล้วก็เอาแมวเราสู้ ใช่ไหมแมวเราก็ตีสองทีอ่า ไม่หรอกตีทีเดียวแหละแล้วก็เอาเอาเอาฮูกมาปิด มา มาเลยคันนี่มาแล้วอ่า ไหนกบมาแล้ว บอกว่าเราโจทย์ได้ซาบิน่าเรามีซาบิน่าไหม ไม่มีซาบิน่านี่หว่า <laughs> โอ้ยจะยิงแมวอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ยพี่ก็ชอบยิงแมว มันยังไงดีก็ปล่อยเขายิงแมวไป เราก็เอามาฮิว นี่เห็นไหม ร้อยสิบ แค่นี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตีแปดสิบอ่ะเขาจะทำอะไร อ่า เห็นไหมตาหน้าเราก็ตีหนึ่งร้อยอ่ะ ตีหนึ่งร้อยทั่วกระดานเขาอยู่สี่สิบก็ไปแปดสิบ อ่ะมี potion อีกไหม ไม่น่ามีหรอก potion เขาเก็บไปยี่สิบแต้มเออนั่นแหละเก็บไปเก็บแมวไว้เล็กๆไป ได้หนึ่งแต้มครับ แล้วก็จบ แหมตาหน้ายังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว เขาน่าจะ ปิดเกมไปแล้วมั้ง เดทควิดไปแล้ว โอเคครับ ไม่ต้องรอกันนานครับ โอ้เรียบร้อย เราก็ไปเกมต่อไปกันเลยครับ อาจจะเป็นเด็กแมวกับแมวหรือเปล่า เราเริ่มที่หลังครับ นี่ไงแมวเจอแมว แต่เราได้แปะหน้าที่ก่อนนะได้เปรียบอยู่ ถ้าเริ่มที่หลังเนี่ยเราต้องพยายาม ส่งโปเกมอนมาเยอะๆนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโดน red card ทีนี้คู่แข่งเนี่ยเขาจะถือการ์ดเยอะหรือเปล่า มีเคฟหนึ่งใบอ่า แล้วยังไงต่อครับ เฮ้ยเราได้ครบแล้วอ่ะ <laughs> ได้แมวครบแล้วอ่ะ ก็จะ red card ไหมอ่ะ เขาน่าจะต้องเรียกเพื่อนก่อนหรือเปล่า ค่อยใช้ตอนที่ตอนค่อยใช้ตอนที่เขาเรียกเพื่อนแล้วกัน อู้ มาเป็นร่างสอง มาเรียกเพื่อนไหม นี่เรียบร้อยเขาเจอกับดักเราครับเราปล่อยให้เขาเรียกเพื่อนแล้วค่อย red card เราไม่ต้องรีบครับเราไม่ต้องรีบ นี่ red card เข้าไปครับโอ้โหนี่เจ็บแน่ๆครับโดนอย่างนี้เจ็บนะครับ นี่แล้วอันเนี้ยเราก็น่าจะได้ นกฮูก <laughs> ยังได้ไม่ครบเลยอ่ะ ยังได้ไม่ครบเลย อุ้ยเขาได้บอลมาหนึ่งใบ <coughs> นี่อยากได้เลกการ์ดอีกสักใบหนึ่งนะ อู้กันนะ เปลี่ยนร่างนกฮูก โอ้ อันนี้ลำบากแล้ว ที่ลำบากหมายความว่าเราไม่มีเคฟ ถ้าเขามี อืม เนี่ย มันเรียกเพื่อนไม่ได้อะดิ ใช่ไหมเราตีเข้าสี่สิบ สี่สิบเขาตีมาหกสิบ เราฮิว อ่า ลำบากนะ ไม่ดีอะ คือที่ที่กลัวคือกลัวว่าเขาจะได้ เขาจะได้เปลี่ยนร่างเลยอะ ใช่ไหม ถ้าเขามีเลแคนดี้กับมีเหมียวคาราด้า แล้วเราทิ้งสปีดกาโตไปข้างหน้าเนี่ย เราเสีย เคโอฟรี อ๋อ โอเค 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทีนี้เราจะจดได้เหมียวไหม อุ้ย ดีซีดูไอมาแล้ว คือตัวมันเองมันก็ไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่า อ่ะ ใช้นี้ไปก่อนครับ เอริกะ สี่สิบ อ่ะ เหลือเลือด สี่สิบ เขาก็ต้อง อีโว แล้วนะ อีโว อย่างเดียวไม่พอครับ อีโว แล้วต้องฮิวด้วย อ่ะ อ่ะ อีโว ละ เหลือฮิว ต้องฮิวครับ ต้องฮิว อืม โอเค ฮิวมา ผมต้อง อีโว เนี่ย จริงๆแล้ว <laughs> ผมต้อง อีโว นะ แต่ว่าผมยังไม่มีการที่ได้ อีโว เลยอะ เนี่ย เหมือนเราจะได้เปรียบนะ แต่ว่าจริงๆ คือไม่ได้เปรียบเลยอะ อ่ะ เออ กลายเป็นว่าเราใช้เลดการ์ดแล้วเขาได้ อีโว ก่อน คือกลายเป็นว่าเราได้แมว ได้แมวเยอะ เอ้ย ได้ ได้นกฮูกเยอะเกินอะ ทีนี้ลำบากละ แล้วเหลืออะไรบ้างเนี่ย โอ้ นี่ไง ว่าแล้ว ว่าแล้ว นกฮูกมันต้องมาแล้ว โอ้ ใช่ไหมเพราะยังไงเมื่อกี้มันยังไงเราก็ต้อง เราก็ต้องทำแบบนี้ ทำยังไงล่ะเนี่ย คือเรียกไปก็ตาย อ่ะ โอ้ เฟียสเหรอ เฟียสเดอะเพน อืมไม่รอดอ่ะไม่รอดอ่ะ อืม ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน มาดูกันว่าจะเป็นเด็คอะไรครับ <coughs> เอาเริ่มก่อนอีกแล้ว เด็คพลังจิตเหรอ เด็คอะไรอ่ะ เด็คกิราทิน่าโอเค ไหวอยู่พอไหวอยู่ ทีนี้เนี่ย เอ่อ เอา red card ไปก่อน เดี๋ยวใช้อีกทีตอนที่แบบ จำเป็นจำเป็น ตอนนี้เรามีแต่การ์ด late game นะครับ การ์ดต้นเกมนี้ไม่มีเลย การเข้าได้กบสองใบจากการที่เราใช้ red card เนี่ยนะ อ่ะ โอ้ เสียใจครับ เสียใจครับไม่มีดวงครับ ไม่มีดวงจริงๆวันนี้ โอ้อะ อะ ไหนๆก็ไหนๆละมา มีลูกอมไหม ลูกอมไหม อ้าวไม่มีโอเค รอด ฮิวก่อนฮิวก่อน กบเขาตีไม่ได้ โอ้ย โอ้ เหนื่อยครับ <laughs> มาดูกันว่าเราจะเจอ กับเด็คอะไรนะครับ เราเริ่มที่หลัง เด็คน้ำ อ่า ถ้าเราเริ่มทีหลังเนี่ย เราก็น่าจะเอาแมวไปก่อนเนาะ ทำไม โอ้เป็นน้ำกิราทิน่าเหรอ อืม ถ้าเราเริ่มทีหลังยังไงเราจะได้มีโอกาส Cry for Help ก่อนโอ้ เขาแบบไม่ทำอะไรเลย น่ากลัวอยู่นะเนี่ยการที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย Cry for Help มาละ ยังไงเราก็ต้องเปลี่ยนร่างนะ แต่เสียดายเราไม่มีนกฮูก โอ้เขาไม่ตีฮะ โอ้ เราก็จะได้เปลี่ยนนิดนึงนะ เปลี่ยนร่างชึ้ง เปลี่ยนร่างชึ้งตีสี่สิบ แล้วตาหน้าเราจะโดนตีสิบอ๋อไม่โดนตีสิเพราะว่าเขาก็ต้องมาชาร์จกิราทิน่าหนึ่งที ดูซิว่าเขาจะมีอะไร โอ้เขามี energy พลังจิตข้างหลังด้วยเหรอ โอ้ งั้นตอนนี้เขาตีได้หรือเปล่า คือเขาแปะ energy น้ำให้กับกิราทิน่าเขาก็ตีตีสิบได้ ใช่ไหมแล้วตาหน้าเขาแปะพลังจิต อ้าวเขาชาร์จอ่ะ เขาชาร์จซะงั้นอ่ะ อ่ะเรามี Decidueye ไป Energy เรามีแมวโอ้ยชนะแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้ว เห็นไหมเราได้หนึ่งแต้มก่อน แล้วเขาก็ต้องเอากิราทิน่าขึ้นมาข้างหน้า โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับเด็คน้องแมวฮูกนะครับ ก็ ถามว่ามันก็มันก็เก่งอยู่นะนะครับโดยเฉพาะเด็คที่มี อี เอ็กซ์ นะครับเพราะว่าเราจะตีแรงมากนะครับแล้วก็มีน้องฮูกเนี่ยค่อยมายิงแนวหลังนะครับแต่ว่าความยากจะอยู่ที่การ Evo ร่างสามครับถ้าเรา Evo ได้ร่างสามก่อนฝั่งนู้น เราก็จะได้เปรียบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย